คุณตาวิถีไทยเข้าครัวอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้ วันนี้มาผัดกะหล่ำท่านผู้ชมผัดกะหล่ำ 3 รสนี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แซ่บๆมื้อนี้เนาะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆมัน ผัดแบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีบอกนู้ เสียงเคาะกระทะนี่ตั้งสาบราคาเฮือนผู้ใดท่านผู้ชมเลย <laughs> บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย เสร็จแล้วขอสักจานเพิ่นว่าจะไปกินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ ผัดกะหล่ำแบบบ้านๆยุคโควิดเนาะเฮ็ดกับข้าวอาหารเฮาซื้อมาตุนไว้ แซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เดี๋ยวเฮาสิมาใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เครื่องปรุงก็มีอะไรไม่เยอะ มีรสดี รสดี รสดีแซ่บๆนะ รสดีแซ่บๆใส่เข้าไป แล้วก็น้ำตาล สัก1 หรือ 2 ช้อนก็พอเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆแล้วก็มี อันนี้ผงชูรสผงชูรสนี่ก็ตามใจชอบใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะท่านผู้ชม เอาใส่จักน้อยใส่จักน้อยพอให้มันมีสีสัน ให้มันมีสีสันแล้วก็มี ซอส ฝาเขียว แซ่บๆนะแล้วก็มีน้ำมันหอย มันหอยแซ่บๆใส่เข้าไป นี่ น้ำมันหอยน้ำมันหอย เอามีไทยสไดก็ใส่เท่านั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะน้ำมันหอยนี่ แซ่บคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อันนี้ก็มาเร่งไฟขึ้นเนาะท่านผู้ชม คั่วกัน แซ่บ มันสิมี แนวมากวบนะท่านผู้ชมเลยจักน้อย สีสันปึ๊บนะกวบจักน้อยกวบจักน้อย พอมันคือ แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
ของเรา ของเรา
เปิดขึ้นนี่ ไอมันละอุขึ้นมาเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ้ยแซ่บแล้วคุณตาวิถีไทย วันนี้ ผัดเปรี้ยวหวาน
ไม่
ผัดกะหล่ำเปรี้ยวหวาน3รส
ม่วงไหมแม่
นะ เปรี้ยวหวาน เค็มนัวๆจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บนี่ เดี๋ยวต้องชิมเบิ่งซะก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะว่ามันมีรสเป็นยังไงบ้างมัน balance กันไหม ระหว่างเปรี้ยวหวานกับเค็มนี่มันต้องมี สามรสนี่ต้องให้มันเท่ากันเนาะต้องให้เท่ากัน เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยชิมเบิ่งก่อนเนาะ กุ๊กเขาบอกว่า ชิมตอนที่มันร้อนๆนี่กับตอนที่มันเย็นมันสิคนละรสกันนะ ท่านผู้ชมเอ้ย ตอนร้อนๆนี่สิบ่เค็มแต่พอเวลามันเย็นแล้วนี่มันสิเค็ม นะเพราะฉะนั้นแล้ว ในช่วงที่มันร้อนๆนี่ก็สิเอารสกลางๆไว้ไม่ต้องเอาเค็มเนาะ เอาเปรี้ยวหวานไว้ บ่เค็ม บ่เค็มเลยล่ะ มันอยากอ่อน อยากอ่อนนะ อยากอ่อน อยากอ่อนนะ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิใส่อันนั้นจักหน้อย
เกลือ
ใส่เกลือจักนิดนึง
เนาะ นั่นแหละนะ
มา โอ้ย โอ้ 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 กล้อง กล้อง กล้องหมุน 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 โอ้ มาเตะขากล้อง เอา ท่านผู้ชมละเปียก เอา โกย ใส่จักหน้อย เกลือ เกลือ ให้มันมีความเค็มจักหน้อยเนาะ เอา พอละ เผื่อมันเย็น เผื่อมันเย็น เผื่อมันเย็นเนี่ยมันสิพอดีเลยเนาะ รสสิพอดีเลย วันนี้กะหล่ำ 3 รสอร่อย แซ่บๆ คือเก่ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่ มา มา มา
นี่ใส่
นี่กะหล่ำ 3 รส แซ่บๆ นี่เนาะท่านผู้ชม ปิดไฟ นี่ มา มา มากินข้าวแลงนำกันครับ ท่านผู้ชม แซ่บคือเก่ามื้อนี้